อึ้งทั้งวงการไทยช็อกราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลาว กัมพูชา เวียดนาม พุ่งแซงสูงสุดรอบกว่า 10 ปี เล็ง หลังข้าวโพดบดเมียนมาทะลักเข้าไทย ทุบราคาประเทศดิ่ง เร่งส่งหนังสือถึงพาณิชย์ สั่งเอกชนยุตินำข้าวโพดบดทันที แหล่งข่าววงการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เปิดเผยว่า ถือเป็นประวัติการณ์ในรอบหลายสิบปีที่ราคาข้าวโพดไทยถูกกว่าข้าวโพดลาว กัมพูชา เวียดนาม ส่วนประเทศจีนรัฐบาลสามารถควบคุมกลไกราคา ทำให้ราคาข้าวโพดอยู่ในระดับสูง เพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรสู่ความสมดุลในระบบเศรษฐกิจของเรา ส่วนราคาในประเทศ ช่วงนี้ราคานิ่งๆขึ้นๆลงๆ ตามบทบาทของพ่อค้าอาหารสัตว์ เพราะเขาเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ แต่ก็ถือว่าปีนี้เกษตรกรโชคดีอย่างท่วมท้นกันน่ายินดี แต่ภาวะช่วงนี้ราคาก็ทำให้ต้นทุนออกมาค่อนข้างสูงมาก มีทั้งข้าวโพดและมันหัวกับมันเส้น แต่ช่วงนี้เริ่มอ่อนลง ข้าวโพดยังออกมาทิศทางราคาสูงอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างลาว ราคา CP ซื้อ 11.40 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนมันเส้น 7.80 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดในจีนยูนานราคา 12.80 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ กัมพูชาเช่นเดียวกันอาหารสัตว์ในเขตไพลินราคา 10.80 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ในพนมเปญราคา 11.20 บาทต่อกิโลกรัม ไปเวียดนามราคา 12.20 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แต่เมียนมาราคายังไม่สูงมาก อาหารสัตว์ในย่างกุ้ง ซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคา 8.60 บาทต่อกิโลกรัม เนื่องจากข้าวโพดความชื้นยังสูงอยู่ในเมียวดีราคา 123 ต่อถัง ความชื้นอยู่ที่ 17-19% ส่วนความชื้น 14-15% ก็ซื้อกัน 125 ถึง 126 ต่อถัง ซึ่งได้เอามาโม่จะมีลักษณะข้าวโพดบดออกมาขายในฝั่งไทย โดยอาหารสัตว์บางโรงที่กล้าใช้ ดังนั้นเพื่อยุติความขัดแย้งทางวงการผู้เกี่ยวข้องในวงการค้า เพราะห่วงใยเกษตรกรไทย ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบการนำเข้าข้าวโพดไม่บดจากประเทศเมียนมานำมาขายในโรงงานอาหารสัตว์ ฟาร์มปศุสัตว์ต่างๆ ในระยะเวลาหนึ่งแล้วนั้น จึงเห็นตรงกันว่าควรยุติการนำเข้าข้าวโพดโม่จากประเทศเมียนมาสู่ประเทศไทยทางใดทางหนึ่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ประกอบกับในตอนนี้ภายในประเทศไทยตกอยู่ในภาวะวิตกทุกคนคิดว่าราคาต้นทุนสูงในขณะนี้ จนมาถึงวันนี้ปริมาณข้าวโพดเหลือน้อยลง เริ่มมีความกล้ากันมากขึ้น ราคาในพื้นที่เริ่มขยับกันไปจนถึงตอนนี้ซื้อกัน 10.00 บาทต่อกิโลกรัม ราคาที่ต่ำที่สุดที่เก็บกันอยู่ที่ 9.40 ถึง 10.00 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านยังห่างไกลกันเยอะพอสมควรค่ะ สต็อกภายในช่วงนี้ไม่เกิน 600,000 ตันค่ะ เปรียบเทียบกับปีที่แล้วหลักล้านแล้วเท่ากับหายไปเกือบครึ่งนะคะ อาหารสัตว์เชิงจิตวิทยาด้วยราคามาใช้ ช่วงนี้ก็ตัวเลขเริ่มหายบางเบา อย่างไรก็ดีนะคะ ชาวไร่ข้าวโพดมาเจอภาวะปุ๋ยแพง ยาปราบศัตรูพืชราคาสูง น้ำมันราคาขึ้น ยากที่ราคาสินค้าเกษตรจะลง เพราะต้นทุนผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมาก ถ้าเกษตรกรผลิตได้ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ต้นทุนปุ๋ยยาขึ้นมาเป็น 1.2 ถึง 1.7 บาทต่อกิโลกรัม ผลผลิตต่อไร่คิดจากข้าวโพดแห้งชื้น 14.5% ทำให้ต้นทุนผลิตข้าวโพดต่อกิโลกรัมเป็น 6.50 ถึง 7.00 บาทต่อกิโลกรัม ถ้าใครทำได้ต่ำกว่า 900 กิโลกรัมต่อไร่ อยู่ยากเพราะต้นทุนผลิตต่อกิโลกรัมยิ่งสูงขึ้นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รักทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ